สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอร์ดเกม Mr. Jack Pocket กันนะครับ เป็นบอร์ดเกมสำหรับผู้เล่น 2 คนใช้เวลา 15 นาทีและอายุ 14 ปีขึ้นไป มาดูอุปกรณ์ดีกว่าครับ อย่างแรกก็ rulebook นะครับผมมีหลายภาษานะครับ มีตัวของ Action Token นะครับผม มี ตัวของแผ่น tile นะครับ คนร้ายผู้ต้องสงสัยนะครับ ทั้งหมด 9 แผ่นนะครับ แผ่น Location นะครับผม 9 แผ่นเหมือนกันนะครับ มีโทเค็นเวลานะครับ 8 อัน แล้วก็มีตัวของ ตัวหมากนักสืบนะครับโฮมส์วัตสันแล้วก็โทบี้นะครับผมนี่อุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้ เดี๋ยวผมไป set up แล้วก็ดูวิธีการเล่นกันดีกว่าครับ โอเคครับ หลัง set up เสร็จแล้วเนี่ย ก็ จะให้ดูนะว่า set up อะไรบ้างเนาะนี่คือโทเค็น8 turn ครับ แผ่น 9 แผ่นนะครับ ตาราง3คูณ3มีโฮมมีวัตสันมีโทบี้แผ่น action นะที่สุ่มมาไว้ แล้วก็สุ่มตัวละครหนึ่งไปให้คนร้ายหรือน้องอาเนียนะครับ อันนี้เป็นศัตรูของเรานะ ต้องจับให้ได้นะครับ เธอเป็น spy ปลอมตัวมาแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นกองจั่วไว้ คราวนี้วิธีการเล่นเล่นอย่างไรครับ ในคู่มือนะจะบอกแบบเร็วๆง่ายๆ คือเกมนี้ครับ แต่ละรอบเนี่ยหนึ่งรอบนะหนึ่งรอบตามเลขนะครับ จะมี2 phase phase ที่1เขาเรียกว่า manhunt ครับ phase ที่1เนี่ยให้ดูว่าใครเล่นก่อน มีแว่นขยายหรือมีมีด ถ้าเป็นแว่นขยายนักสืบจะเล่นก่อน ถ้ามีมีด ฝ่ายมิสเตอร์แจ็คจะเล่นก่อน การเล่นก่อนคืออะไรครับ คือเลือก action จากในนี้ครับ สมมตินักสืบเล่นก่อนนักสืบเลือก1ฝ่ายตรงข้ามมิสเตอร์แจ็คเลือก2และนักสืบเลือกอีก1ตอนเลือกเลือกอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเลือกตามลำดับนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บ จะเข้า phase ที่2 phase ที่2ก็คือนะครับ appeal for witness นั่นคือค้นหาพยานครับ วิธีหาพยานคืออะไรครับ เราจะดูว่านักสืบเราครับส่องไฟไปเจออะไรไหมนี่ฮะส่องไฟคือมองตามเส้นถนนครับ อย่างอันเนี้ยโฮมเห็น3ช่องวัตสันเห็น3ช่องโทบี้ไม่เห็น นี่คือการส่องไฟ คราวนี้ส่องไฟแล้วเห็นอะไรครับ ฝ่ายอาเนียหรือว่ามิสเตอร์แจ็คต้องประกาศว่าฉันอยู่ในที่มืดหรือที่สว่าง ถ้า ส่องไฟแล้วบอกว่าอยู่ในที่สว่าง ที่มืดทุกวันอย่างเช่น6อันเนี้ยก็จะคว่ำหมดเลย แสดงว่าเหลือ choice แค่3 choice เท่านั้นใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันถ้าบอกว่าอยู่ในที่มืดเขาก็จะคว่ำ3อันนี้แล้วเหลือ6 choice นี้แทน แต่ครับถ้ามันอยู่ในที่มืดเนี่ยเขาจะได้โบนัสด้วยคือจะได้โทเค็นนาฬิกาทรายเอาไปใช้ด้วยครับ นาฬิกาทรายจะไปอยู่ที่มิสเตอร์แจ็คนั่นเอง นาฬิกาทรายเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ทำให้เขาชนะเกมนะครับ ชนะเกมอย่างไรนะ เขาบอกว่าตอนจบเนี่ย จะชนะทันทีนะนักสืบนะครับ ถ้าตอนเปิดตัวพยานตะเกีย เหลือแค่คนร้ายคนเดียว เหลือคนเดียวแล้วจับกลุ่มได้แล้วจนมุมชนะ นักสืบชนะเลย แต่ถ้ามิสเตอร์แจ็คนะครับสะสมนาฬิกาทรายได้ครบ6อันก่อน เขาก็จะชนะ ทันที คราวนี้มันจะมีเคสที่บอกว่า ถ้าเกิดพร้อมกันล่ะ ก็คือสะสมได้6พอดี และเหลือคนเดียวพอดีจะเกิดอะไรขึ้นครับ เขาบอกว่า ถ้ามันเป็น turn ที่8นักสืบจะชนะ ถ้ามิสเตอร์แจ็คโดนส่องไฟ มิสเตอร์แจ็คจะชนะถ้าอยู่ในที่มืด และถ้าเกิดเกิดก่อน 8 turn นะครับ เกมจะเล่นต่อไปแบบว่า Catch Me If You Can เลยครับ ไล่ล่ากันเลยครับ โดยที่นักสืบจะชนะถ้าส่องไฟเห็นเมื่อไหร่ชนะเลย ส่วนแจ็คจะต้องหลบหนีจนถึง 8 turn ให้ได้ครับ นี่คือภาพรวมของเกมนี้ครับ มาดู action กันดีกว่า action 8นี้มีอะไรบ้างครับ action แบบนี้ที่เป็นหน้าตัวละครครับ ก็สั่งตัวละครนั้นเดิน 1-2 ช่องนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนในการใช้ action ก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับผม ส่วนด้านนี้จะเป็นการจั่วอันนี้1ใบ ถ้านักสืบจั่วก็จะตัด choice เลยถ้ามี ถ้าคนร้ายจั่วจะเก็บซ่อนไว้แล้วเป็นนาฬิกาทรายนะครับผม ซึ่งนาฬิกาทรายผมที่บอกเนอะมันอยู่ตรงมุมซ้ายล่างแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ มันก็จะสะสมนาฬิกาทรายไว้ได้ด้วยนะครับ อันนี้หมุนแผ่นทายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเคยใช้ไปแล้วแล้วเจออีกอันนึงนะ สมมติมีอีกแผ่นหนึ่งที่เป็นอันนี้อย่างเงี้ย ห้ามหมุนอันเดิมซ้ำนะครับ ส่วนนี้สลับคู่หนึ่งโดยไม่เปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้ถ้าเป็นนักสืบบังคับเดิน1ช่องอะไรก็ได้ เป็นโจ๊กเกอร์ แต่ถ้าคนร้ายนะครับ เลือกว่าจะเดินหรือไม่เดินก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็ swap เหมือนเดิม ไอ้หมุน rotate เหมือนเดิมครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นดีกว่าครับว่า ผมจะจับคนร้ายอาเนียได้หรือเปล่า มาไปชมกันดีกว่า โอเค มาสืบกันดีกว่า นักสืบเล่นก่อนก็เอาเสียนี้โยนขึ้นอากาศเขาบอกให้โยนนะ แล้วก็ดูว่าออกด้านไหน จริงๆผมไม่ค่อยชอบระบบนี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าจะได้แบบเป็นการ random เนอะโอเค นักสืบเล่นก่อนเอาอะไรดี ตอนนี้เนี่ยไฟส่องอยู่แล้ว เราต้องเพิ่มโอกาสครับ เราใช้สุนัขครับปึ๊บ ขยับมา1ช่องฮะ ให้เห็น2ไฟนี้ครับผม เราคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นอันนี้นะ โอเค ต่อไปตาอาเนียครับ ผมขออนุญาตเป็นอาเนียนะ โอเค ผมรู้แล้วว่าอาเนียคือใครครับ เราทำอะไรดีครับ เราใช้อันนี้ก่อน นี่ ได้ข้อมูลลับมาก่อนครับ1ใบครับ เพื่อเก็บนาฬิกาทรายครับผม ผมซ่อนเอาไว้นะ ตรงนี้นะ เสร็จปุ๊บ อีกอันนึงทำอะไรระหว่าง2อันนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดเขาขยับเนี่ย ตอนนี้ไฟ2ตั้ง5อัน จะสลับให้มันน้อยลงทำยังไงดี ใช้อันนี้ดีกว่าครับ ใช้สลับ เอาอันนี้ โอ้โห มันมีแต่ด้านขวางหมดเลยฮะ ต้องเอาอันนี้ฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้ ไม่ดี คือถ้าขวางไปครับก็จะมืด ก็จะเห็นตัวคนร้ายได้เลยนะ ตอนนี้ หรือจะส่องให้มันเห็นมากขึ้นดีกว่า เพราะตอนนี้เขาเห็น5 อยากให้เห็นน้อยลงกว่านี้ครับ ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยไปก่อนครับ รู้สึกว่าอันนี้จะเสียเปรียบ สลับอันนี้ดีกว่าครับ ปึ๊บ โอเคครับ สลับเสร็จปุ๊บ คนนี้ก็มาตา action ของเขา เขาก็จะดูว่า เฮ้ย เขาจะเห็นอะไรดี อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้อาเนียเสียเปรียบเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเป็นนักสืบ ผมก็จะเดินตรงนี้ฮะ ปึ๊บ เห็นถึง7ตัวเลยครับ ใช่ไหม เพราะว่าเขาสลับมาแล้วนะ เห็น7ตัวเลย 3 3 1 เลยครับ ก็ครบแล้ว ผมก็ประกาศครับ อาเนียประกาศสิว่าเห็นกี่ตัว อาเนียบอกว่าอยู่ในที่มืดค่ะ แสดงว่าอันนี้สว่างเป็นไงครับ ไปหมดเลยครับ ไปหมดเลยครับไปหมดเลยไอตอนหมุนตอนเนี้ยหมุนให้มันทิศทางเดิมด้วยนะคือ ให้ได้ทิศทางเดิมด้วยนะครับอันนี้คืออาเนียแบบ พลาดแล้วนะครับผม เหลือ2 choice แล้วครับจะจบแล้วเนี่ย เขาจะการอยู่หรือเปล่ามาดูกันครับแต่ได้โทเค็นนาฬิกาทรายไปครับ จบ1ตาแล้วครับเสร็จปุ๊บ ก็รอบที่2เหมือนเดิมฮะก็เอาอันเนี้ยมานะครับแต่ว่าไม่โยนแล้วจะฝับด้านกันนะครับผมไปอีกด้านหนึ่ง คราวนี้อาเนียจะทำไงดีครับอาเนียเล่นก่อนครับ ผมก็อยากขึ้นนิดนึงนะ อาเนียเล่นก่อนครับทำไงดี อาเนียก็ ไม่ต้องกังวลนี่เนาะเพราะว่าในนี้มีแค่2อันเองใช่ไหมครับ แต่เขาอาจจะมีวัตสันมาหมุนได้แน่นอนอันเนี้ยวัตสันโดนหมุนแน่อันเนี้ยเสียเปรียบพอสมควรครับ ดังนั้นอันเนี้ยใช้นี้ก่อนนะ บล็อกนี้ก่อนนี่กันไว้ก่อน จบแล้วครับ เสร็จปุ๊บวัตสันรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยให้อาเนียใช้แน่นอนเขาจะทำการจับให้ได้ครับแต่ว่าเขาเดินได้แค่2ช่องนะเขาจะเดิน2ช่อง1 2แล้วเขาก็เอาเนี้ยทิ้งขว้างเลยใช้เลยหมุนธรรมดาเลยก็ได้ครับ นี่เขาหนีไม่พ้นแล้วอันนี้โดนจับแน่นอนต่อให้ใช้นักสืบเขาทำอะไรไม่ได้ครับ เคสนี้ปุ๊บอยู่ที่มืดสว่างครับแน่นอนอยู่ที่มืดครับอันนี้ก็จะฟลิปกลับ แล้วก็อันนี้ก็จะกลายเป็นของอันเนี้ยแต่เหลือคนร้ายคนเดียวครับ น้องอันนี้ก็เลยโดนจับกุมแล้ว แพ้แล้วนะครับผมเพราะว่าเก็บนาฬิกาทรายได้ไม่ครบนะครับตอนนี้นาฬิกาทรายน้องมีแค่1อัน2อันแล้วก็ตัวละครอีก1ตัวเป็น3อันเท่านั้น คนร้ายคือคนนี้ครับ นี่ก็โดนจับกุมได้ครับนี่ก็คืออาเนียแพ้แล้ว โอเคครับภาพมารวมประมาณนี้เนาะให้พอเห็นภาพเดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่งให้ดูแล้วนะว่าน้องอาเนียจะเอาคืนได้หรือเปล่านะอันนี้คือนักสืบเนี่ยสืบเก่งจัดแป๊บเดียวคือจับคนร้ายได้แล้วนะครับ เรามา set up กันใหม่ดูนะครับเกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมัน set up เร็ว set up ง่ายมาก คือมันก็มีแค่เนี้ยก็วางๆไป นะวางๆมั่วๆไปนะครับ ยิ่งวางมั่วเท่าไหร่ยิ่งทำให้เกมมันดูมีลูกเล่นมากขึ้นด้วยนะคือวางแผนได้สนุกสนานขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็วางเสร็จแล้วง่ายๆนะครับวัตสัน โทบี้ใช่ไหมแล้วก็โฮมนะเสร็จแล้วครับ set up เสร็จแล้วอันนี้ก็สับคนร้ายมา1อันเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มเล่นอีกแล้วครับมาคราวนี้แก้มือฮะยังไงนักสืบก็เริ่มก่อนเนาะก็โยน แต่อันนี้มาครับนักสืบเริ่มก่อนเอาอะไรดีนักสืบก็เหมือนเดิมฮะไม่ใช้หรอกอันเนี้ย แล้วตอนเนี้ยสุ่มมันไม่ค่อยดีครับเพราะว่ามันคว่ำหมดแต่ผมจะใช้ฮะตัวนี้ เดินมา2ช่องครับปุ๊บนี่ดักรอเลยครับส่องเห็นไฟแน่ๆอันเนี้ยบอกฉันใช้อันนี้ครับเก็บเบาะแสเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยเป็นคนร้ายคนไหนเนี่ย โอเคเอาเนี่ยคนร้ายคนนี้ครับแล้วก็บล็อกครับป้องกันซะเลยไม่ให้ดู นี่ ส่วนอันนี้ บล็อกไปแล้วเนี่ยให้เราจำให้ได้นะว่าเราหมุนอันไหนไปนะครับเพราะว่าห้ามหมุนซ้ำส่วนนี้ก็ทำไงดีล่ะเปิดเพิ่มได้ไหมนี่ไงเปิดเพิ่มได้ นี่ มาอยู่ที่มืดที่สว่างครับอันเนี้ยบอกว่าหนูอยู่ที่มืดค่ะอยู่ที่มืดแสดงว่าที่สว่างเป็นไงครับก็ ความให้หมดฮะอันนี้ไม่โดนอันนี้โดนนี้อ่ะปึ๊บ1ใช่ไหม2 3 4ครับ นี่หายไปแล้ว4ช่องฮะ จบแล้วนะครับอันนี้คือ action แรกครับแล้วอันนี้ก็จะได้นาฬิกาทรายไปเหมือนเดิมครับ โอเค turn ต่อไปครับ flip คว่ำมาครับหมดเลยฟึบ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 อันนี้เล่นก่อนครับอันนี้บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างแย่ เพราะว่าเหลือแค่5ตัวโดนตัดไปตั้ง4เนี่ยขนาดตั้งใจเล่นสุดๆแล้วเนี่ย สลับดีไหม home เนี่ยไม่มีผลอะไรอยู่แล้วเดินมาไม่เห็นใช้สลับดีกว่าครับ สลับเพื่อให้สุนัขเนี่ยไม่อยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเอานี้ดีสลับนี้ดีกว่า นะครับสลับนี่กับนี่ อย่างนี้ครับ โอเคจบ สลับเสร็จปุ๊บทางนักสืบครับนักสืบบอกโอ้อย่างนี้ตัวนี้ไม่ใช้แน่นอนเพราะไร้ประโยชน์สุนัขเนี่ยเดิน1ช่องก็ยังดีแล้วก็เดินนี้1ช่องครับเห็นทั้ง4ตัวเนี่ย แต่เขาวางแบบนี้เขาวางหมากแบบน่าสงสัยครับ น่าสงสัยมากๆนะว่าเขาวางแบบนี้ทำไมเนาะ ไม่เป็นไรฮะเล่นแบบปกติไปก็ได้ครับนี่ฮะ สุนัขเดิน2ช่องครับ แล้วก็เดิน1ช่องครับ เป็นตัวนี้ ฟึบ แล้วก็ตานักสืบเดิน2ช่อง ปึ๊บ อันนี้อยู่ที่มืดที่สว่าง อันนี้บอก โดนอีกแล้วนะครับอันนี้อยู่ที่มืด แสดงว่าไงครับ อ้าวส่องหมดเลย4ตัวฮะก็ อยู่ที่มืดได้1โทเค็นครับแต่ว่าแพ้อีกแล้วเพราะว่าอะไรครับ โดนจับได้อีกแล้วน้องอาเนียพลาดอีกแล้วครับ นี่ฮะจบเกมอีกแล้วครับเหลือคนเดียวอีกแล้วและคนร้ายก็คือ คนนี้นั่นเองนะครับจับตัวได้อีกแล้วครับได้โทเค็นแค่3อันอีกแล้วอาเนียบอกอะไรกันเนี่ย2 turn ได้ครึ่งทางอีกแล้วแพ้อีกแล้วครับอาเนียอย่าไปยอมน้องขออีกตาหนึ่งครับมันต้องชนะได้สักตาสิ อันนี้ผมอ่ะไม่ได้ตั้งใจรู้เลยนะว่าอันไหนเป็นอันไหนนะผมแค่เล่นตามเนื้อผ้านะครับ ถึงจะรู้คำตอบแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแก้เกมได้ง่ายๆนะอาเนียเล่นพลาดอีกแล้วครับ น้องอาเนียต้องตั้งใจกว่านี้นะครับไม่งั้นแพ้แน่นอนนะโอเค ตั้งใจกว่านี้ครับอาเนียไม่งั้นคุณจะแพ้อีก คุณจะแพ้อีกไม่ได้แล้วนะมาเปิดสุ่มอันนึงเหมือนเดิม ดูซิตอนนี้คุณจะชนะไหม นี่เล่น2ตาเนี่ย2เกมตายแล้วเนี่ยแพ้อีกแล้วครับ เกมนี้ปกติถ้าผมเล่นนะ ตัวของ คนที่เล่นเก่งกว่าครับควรจะเป็นนักสืบ ไอ้ Mr. Jack เนี่ยไอ้ไม่โทษทีคนที่เล่นเก่งควรจะเป็น Mr. Jack เพราะว่า Mr. Jack เล่นยากกว่าครับ ในความสามารถถ้าเท่ากันเนี่ยถ้าคนฝีมือเท่ากันเนี่ย Mr. Jack เล่นยากมากครับโอเค นี่หล่นไปไหนแล้วเนี่ย ผมมาวางไว้ไหนล่ะกี้ แป๊บนึงนะ เผลอทับไปเหรอ เอ้ยมายากลเดี๋ยวก่อนนะ1กับ2หายไปไหน อยู่ในนี้แน่เลยเอ๊ะไม่อยู่อ๋อเจอแล้ว นี่ครับเฮ้ยเกือบมายากลแล้วผมวางไว้ข้างนอกเฉยเลยโอเค มาแก้มือครับอันเนี้ยคราวนี้ต้องชนะให้ได้แล้วนะ ไม่ชนะเราเสียเกียรตินะเนี่ยคุณพ่อ ไม่สอนเลยเหรอ ว่าเป็น spy ทำยังไงนะครับ โอเคครับนักสืบเล่นก่อนนักสืบตอนนี้มองเห็นแค่1กับ2 3ฮะ3 4ตัวนะถึงเห็น4ตัวเลยก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากครับ อันนี้เป็นใครวะ โอเค งั้นผมเปิดด้วยอันนี้ก่อน หนุนอันนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ เสร็จจบต่อไปอันเนี้ยครับอันเนี้ยเดินมาไหมไม่เดิน โดนตัวเดียวเองตัวนี้ต้องเดินออกเดินอันนี้ฮะ1ช่อง แล้วก็ใช้ swap ครับ swap เอาอะไรดี swap เอาวันนี้ ไม่ให้เห็นฮะ นี่ อย่างนี้ครับ โอเคจบแล้วครับต่อไปเราใช้นักสืบนักสืบก็ต้องไม่มีทางเลือกก็ต้องเดินในช่องที่เยอะที่สุดอยู่แล้วครับตรงนี้ เดินได้2ช่องเนาะ โอเคครับก็ส่องไฟครับอยู่ที่มืดที่สว่างครับอาเนียนะครับเห็น4ตัว ก็อยู่ที่มืดครับอาเนียก็จะได้โทเค็นไปอีกแล้ว นี่มันชะตาเดิมมะเนี่ย ชะตาดั้งเดิมนั้นเนี่ยคือลูปเดิมเลยครับ โดนตัด4 choice อีกแล้วครับ จะแพ้อีกแล้ว อันเนี้ยเปิดมาแบบนี้มีโอกาสแพ้สูงแล้วครับ จบเสร็จปุ๊บเราจะได้ flip กลับเนาะแล้วก็ flip กลับ โอเคครับแล้วก็อันนี้ได้เล่นก่อนฮะก็หยิบเหมือนเดิมครับ ฮึบ อันนี้รู้นะคราวนี้เขารู้ของเขานี่ได้2อันด้วยแสดงว่าเขามีโอกาสชนะมากแล้วครับมี3นาฬิกาซ้ายแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ 100% นะคราวนี้ ตัวของอาเนียหยิบไปแล้วตัวป้องสายจริงๆปกตินักสืบจะไม่รู้นะแต่เนี้ยผมเปิดให้ดูว่าเขาได้โอกาสเท่าไหร่แล้วนะครับ เราทำไงดี เราต้องพยายามเปิดตัวคนร้ายให้ได้มากที่สุดแต่ตอนนี้เดินมาแล้วไม่เจอช่องอะไรเลย อันนี้ต้องเก็บไว้ใช้หมาถ้าใช้สุนัขก่อนครับเดิน2ช่องฮะมาตรงนี้เห็น2ตัว แล้วก็ ใช้อันนี้ ใช้หมุนไม่ได้ใช้หมุนไม่ได้ไม่มีประโยชน์ อ่ะใช้นี้ครับเดิน1ช่องครับ เดินมาตรงนี้แค่นั้นเองพอแล้วโอเคแล้วก็อันเนี้ยก็หมุนครับ หมุนอะไรดี หมุนขวางไม่ให้เห็นสิถูกไหมนี่ไงไม่ต้องมองเลยปึ๊บ คราวนี้นักสืบพลาดครับอยู่ในที่มืดแน่นอนเพราะไม่มีใครเห็นได้เลยฮะส่องไฟไม่เจอเลยครับก็ได้โทเค็นฟรีๆไปครับ จบตานี้รอดไปครับไม่โดนอะไรเลยครับเสร็จปุ๊บเราก็โยนใหม่ฮะครบ2ตาแล้วโยนทีนึง โอเคครับมาตาที่3นักสืบเล่นก่อนครับนักสืบต้องชนะให้ได้ตานี้แล้วนะ ตอนนี้ทุกคนนี่ปิดกั้นหมดเลยครับ ทำอะไรไม่ได้นักสืบต้องมีเดิน2ช่อง โอเคผมใช้ swap ก่อน swap มาก่อน นี่ฮะ อย่างนี้เลยให้เห็นเลย ว่ามีตรงนี้อยู่นะครับอย่างน้อยนักสืบเดินโดนแน่ๆครับโอเคอันนี้ครับอันนี้ก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรฉันไม่ซีเรียส ฉันเดินหมาให้มันไม่มีโอกาสดีกว่าเดินมา1แล้วก็ เดินมา2เลยแล้วก็ใช้อันนี้ หมุนหลบ โอเคจบแล้ว ส่วนนักสืบก็ต้องเดิน2ช่องมาครับเดินแค่นี้พอ1ช่องพอ2ไฟครับก็จะอยู่เห็นแค่2ตัวนั้นซึ่งอันนี้บอกอยู่ที่มืดครับ นี่ฮะได้อีกอันนึงแล้วครับ แล้วก็ คว่ำไปครับ ตานี้ออกมาดีฮะออกมาดีอันนี้ค่อนข้างเล่นดีครับ ปึ๊บเสร็จปุ๊บก็พลิกกลับ นี่ เสร็จแล้วนะก็เหลือแค่3ตัวสุดท้ายแล้วอาเนียเล่นก่อนเลยครับตอนนี้อาเนียน่าจะชนะแล้วนะมี5อันแล้วถ้าตานี้อาเนียอยู่ในที่มืดได้อาเนียชนะครับ แต่ต้องไม่เหลือตัวเดียวนะงั้นอาเนียจะเลือกอันนี้ครับเก็บการันตีดีกว่าไม่ต้องเอาก็ได้นี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะถ้าเก็บอันนี้ไม่จำเป็น หมุนได้ไหมหมุนได้หมาเดินช่องนึงโอเค ใช้อาเนียใช้หมุนครับ หมุนเพื่อไม่ให้หมาหมาเขาจะเดินได้นี่หว่า หมุนบ้างก็ได้ นี่หมุนอย่างนี้ โอเคครับเสร็จปุ๊บตานักสืบลงอันนี้2ช่อง แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น อันนี้ เปิดมาฮึบ ไม่มีครับผู้ต้องสงสัยคนนี้ตัดออกไปแล้วครับไม่มีประโยชน์ แล้วก็สุดท้ายอาเนียเดินช่องหนึ่งครับอาเนียก็ต้องเดินอันนี้อยู่แล้ว โอเคก็จบนะอาเนียอยู่ที่มืดที่สว่างครับอาเนียอยู่ที่มืดอีกแล้วครับก็ฟลิปกลับ อันนี้คนทุกคนรู้อยู่แล้วเนอะคำตอบคืออะไรเพราะผมโชว์นะให้แล้วใช่ไหมครับดังนั้นอาเนียจะได้โทเค็นอันสุดท้ายไป และอาเนียก็ชนะเกมเลยเพราะว่า มี 4 บวกกับ 2 เป็น 6 แล้ว อันนี้ไม่นับนะ คนแรกไม่นับนะครับ ก็จะชนะเกมได้เพราะว่า เขาได้เก็บเวลานาฬิกาทรายได้ครบจำนวนแล้วหลบหนีได้ก่อนนั่นเองนะครับ นี่ก็คือชนะเกมแล้วนะครับ หลังจากเล่นไปแพ้ 2 ตาติด ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Mr. Jack Pocket นะครับ ผมว่าเป็นเกมที่สนุกเล่น 2 คนชิงไหวชิงพริบกันนะครับ ต้องคาดการณ์ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเล่นอะไร วางหมากอะไรเรา แล้วก็ตัด choice อะไรที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่รู้ เพราะตอนเราสลับอ่ะมันจะสามารถสังเกตพฤติกรรมได้ครับว่าสลับแบบนี้ หลบหลบหรือโชว์หรือว่าเผยหรือว่าซ่อนนะครับ มันจะเห็นได้เลยว่าตอนที่เขาสลับเนี่ยเขาทำอะไรไว้ นี่ก็คือ ทั้งหมดของเกม Mr. Jack Pocket นะครับ สำหรับใครที่ สนใจนะต่อลองหามันซื้อดูนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เล่น 2 คนสนุกมากๆเกมหนึ่งนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวเกมอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ